พาแวะมาเก็บผักกาดหนาวค่ะทุกคน นี่กำลังเกิดเลย อุ้ยยอดสวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ โอ้ยมีผักเสี้ยนด้วย มา เราก็เข้าสู่เทศกาลกินผักป่ากันค่ะทุกคนจ๋า กำลังเกิดยอดอวบๆเลย มันต้องหาต้นที่เล็กกว่านี้ค่ะ มันกำลังจะเกิดนะคะ ปีนี้ฝนตกน้อยด้วย